เรื่องน่าสนใจ สองสาม อย่างที่ผมฟังดูเมื่อกี้นี้ทางฝั่งของเฮฟวี่อ่าตรงนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับอ่าไปครับแฟดฮะยิงฮะ
ครับ แฟตเก็บเบกซิสไปผมผมชอบคนเวียดนามตรงที่เวลาเขาได้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรบางอย่างคนเวียดนามพูดเยอะมาก
พูดเยอะมากจริง
พูดเยอะมากตรงนี้เป็นสิ่งที่
ให้เหตุผลเยอะ
แตกต่างจากไทยนะครับ
ใช่พูดน้อยเนาะต้องบอกว่างั้น
อืม
เมื่อกี้นี้เอาคำถามสำคัญแล้วกันที่ผมดูเมื่อกี้นี้คำถามสุดท้ายก็ถามสำคัญเหมือนกันนะเออคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันในแต่ละโซนอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าทีมเขาไม่คิดว่าจะแบบว่าอันดับดีเท่าไหร่เพราะว่าวันแรกๆเขาเล่นฟอร์มได้ไม่ดีแต่ว่าหลังๆเขาเล่นดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็พูดประมาณว่าอ่ะก็ก็จะสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าเมื่อกี้ทางฝั่งถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเฮฟวี่นะเขาพูดประมาณว่าเออทีมไทยเป็นทีมที่เก่งแบบว่านำอ่ะต้องบอกว่าเก่งที่สุดใน
ครับ
region นี้อ่ะเขาบอกว่าเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงนั้นอยู่คืออยากจะสู้ให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าก็ไม่ได้เก่งแต่อยากจะสู้อยากจะลองดูอะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับ เพราะเวียดนามก็กับไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบคู่แข่งกันในเรื่องของกีฬาทุกประเภทกันมาช้านานนะครับ
อืม ใช่
เพราะว่าทีมงานก็เขาก็เขาก็พูดอยู่ว่าทีมไทยเนี่ยคือ rule the region เลย
อืมคลองเลยแหละตรงเนี้ยนะ
ครองเลยแหละ คือจริงๆก็ครองโลกเลยครับนะตอนนี้เพราะแชมป์โลกสามสมัยอยู่ที่ไทยนะ
อืม ใช่ครับนะน่าสนใจมากนะครับผมแล้วก็มีพูดถึงด้วยว่าเออเขาไปดู
ครับ
replay แล้วฝึกฝนตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะว่าแบบเออเขาเล่นพลาดยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเรื่องการต่างๆการเล่นอะไรต่างๆแต่เขาพูดประมาณว่าเขาไม่เผยไต่เยอะในรอบนี้เพราะเขาอยากเก็บแผนไว้เล่นในรอบต่อไปเขาว่างั้นนะ
อืม อืม ครับ เผยไต่กับไม่มีใกล้ๆกันนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เวียดนามกับไทยนะครับ คู่กันมาอย่างช้านานไม่เบื่อไม่เมา
ไม้เบื่อไม้เมาเนาะตรงนี้ อ่ะดูต่อเลยฮะตรงนี้ฮะก็มาลุ้นกันว่าเกมจะเป็นยังไงเนาะช่วงต้นก็ยิงยิงกันไปบ้างป่าปลายแต่เราก็รู้กันนะครับว่ายิงได้ก็ดึงได้แต่ว่าตรงนี้
ครับ ใช่ครับ อืม ถูก
พี ที เอ็ม ฮะหายสอง
ครับ แต่นี่ฝากถึงแบบ player ไทยหรือว่าใครที่ดูอยู่ด้วยนะครับ
อืม
เวลาที่มีสัมภาษณ์มีอะไรเงี้ย ยิ่งพูดเก่งยิ่งได้เปรียบนะ
พูดเยอะๆนะ ใช่
นะครับ คุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย ฝีมือเก่งอย่างเดียวก็ต้องสัมภาษณ์เก่งด้วย
มันต้องมีแบบว่า <laughs> บางทีเราต้องสื่อสารไปถึงบรรดาทีมแข่งอื่นๆถึงในส่วนแฟนคลับด้วยนะว่าเขาอยากเป็นกำลังใจให้เราเชียร์ไหมอะไรอย่างนี้
หรือแฟนคลับ ใช่ครับ แล้ว วี จี เอ็ม
เออ
วี จี เอ็ม จะจบตรงนี้เหรอครับ
เป็นไปได้นะครับเนี่ยโดนไล่ล่าฮะหนักมากเลยฮะ
โอ้แล้วแฟดก็โดนเหมือนกันครับ แล้วเฟิร์สไรเดอร์บอกว่าจะเอา
ใช่
วี จี เอ็ม ตรงนี้ให้ได้ครับ ไปแล้ว
เรียบร้อยฮะไปแล้วครับ V Gaming ครับตอนนี้ท่าไม่ดีแล้วนะครับโอ้โหออกเร็วฮะ Anxiety ฮะเหมือนต้องรับแขกต่อเลยฮะโอ้โหไล่มากันเดือดเดือดดันดานตรงนี้พยายามจะตามมาเอาต่อแต่ว่าวอไม่สวยเท่าไหร่เขายิงผ่านหน้าต่างได้ฮะโชว์ไมค์เกือบตายฮะตรงนี้
ครับ
ดีว่าหลบไปได้ฮะต้องระวังหน่อยนะฮะโอ้ยังไงครับผ่านกันหน้าวอตรงนี้ฮะแล้วเป็นทางฝั่งของ First Raider เก็บ Anxiety ไปได้ฮะเอาแล้วครับผมเหมือนว่าจะพลิกกลับมาฮะตอนนี้มีห้า elim อยู่ในมือนะครับ First Raider ฮะแต่ว่ายังนัวไม่พักครับลอซี่พยายามจะ peek wall แล้วยิงอยู่ครับแต่ว่าหาจังหวะได้ไหมชาร์จเลยไหมฮะโซซ่าเรามาชาร์จแต่ว่านี่ฮะโดนหลอกให้ออกบีบซ้ายมาฮะ Anxiety ออกเลยแล้วเป็นเจ็ด elim ของ First Raider ครับ
ทีมแฟดนี้ก็เหมือนจะเอาคืนมาได้เหมือนกันนะครับแต่เฟิร์สไรเดอร์นี่ลงมาเก็บ วี จี เอ็ม ตรงนี้ได้ครับ โอ้โห วี จี เอ็ม นี่กุ้มหัวเลยครับ แล้วถ้าเกิดแฟดไปอีกหนึ่งทีมนะครับ
โอ้กลายเป็นว่าจะเดือดร้อนเลยนะอันดับห้าและหกนะฮะตอนนี้
ครับ
นี่ Exist เอาไงฮะ พยายามจะจุกจุกบัดดี้วิ่งล่อมาแล้วเปิดโครโนตรงนี้ยิงกันอยู่กับผมแต่ว่าชาร์จเข้ามาในโครโนไม่เจอติด wall ไปก่อนทีนึง สองชั้นแล้วล่อขนาดนี้แล้ว เอาไงฮะชินล่อให้เหรอฮะเอาเนปจูนนะไปยิงเบียวครับได้ฮะแต่ว่าตรงนี้เอ๊ะเอ้ายังไงหากันไม่เจอเอาให้จุก
เอ้า เอ้า เออแล้วเนปจูน เอ้า
เอ้า
แล้วเนปจูนเบิ้ลสองไม่รู้กี่เอ้าแล้วฮะแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าทีมแฟดเหลือคนเดียวกำลังชุบอยู่เฟรมไม่ให้ชุบ
โอ้โห เฮ้ย
เฟรมไม่ให้ชุบครับ
เฟรมจะเอา
เฟรมจะเอาแล้วยิงโอเคเขายังอยู่อีกคนนึงแล้วตรงนี้เปี้ยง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 ยิงกันมาครับทางด้านของเฟรมกับตัวของชินดวลกันอยู่ชินเล่นตรงนี้ติด
จะเอ อ
ice wall ไว้เฟรมเจ็บแล้วเหลือแค่เนปจูนคนเดียว
โอ้น่าเสียดาย
แล้วชินกำลังจะอ้อมวนไปครับคือเมื่อสักครู่เขาชุบเสร็จพอดีครับชุบบัดดี้ขึ้นมาได้
เกือบไปเหมือนกันนะฮะนิดเดียวฮะเมื่อกี้นี้ฮะถ้าเกิดว่าเฟรมได้สวนนี่ <laughs> น่าคิดเลยอะ
ถ้าแฟดจบสิบเอ็ดไปอีกนี่ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนี่ไม่รู้แล้วนะครับ
เหนื่อยแน่นอนครับยังไงก็ต้องเหนื่อยฮะแบบนี้ครับดีฮะดีดีจริงๆเดชะบุญฮะเอ็กซิสฮะ มีเนปจูนรอดอยู่คนเดียวฮะเลยได้ save ตัวเองไปต่อนะครับ โอ้โหแล้วตามหลังเนปจูนมาด้วยครับเจอด้วยนะฮะหน้าโอ้โหแฟดจะเอาครับ
อือหือ
อ่ะ จะไล่เลยไหม
แล้ว ชุบกลับมาด้วยนะครับ
ใช่ฮะ แม้ว่าจะมีห้า
ทีมแฟด
elim แต่ก็เจียนจะออกอันดับสิบเอ็ดเลยนะเมื่อกี้นี้
เออ
โอ้โห
แล้วข้างหน้าคือเฟิร์สไรเดอร์เนปจูน
ผมว่านะ น่าจะไม่รอดนะ
ไม่รอดตั้งแต่ตรงนี้แล้วผมว่า แต่ถ้าเนปจูนสวนกลับมาแล้วเนปจูนได้ชุบครับ
เอาแล
เจอตู้พอ้ดี
ว
เนปจูนบอกมาตายได้แล้ว
เออตายก็ได้แต่ว่าไม่ตายก็ดีนะเออไม่ไหวฮะ
เออจบละโอเค
อ้าวยิงแล้วทำไมไม่ออก
ชิน เขาชุบพอดี
อ่าน่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าเขาชุบนะครับ
ครับ อืม
ทางฝั่งของชินนะฮะ
ชินก็ไปกดมาเหมือนกันครับเรียกเบโอกลับมา
อ่ะอย่างน้อยก็คุ้มค่านะครับได้ค่าเขาก็ได้ชุบไปเหมือนกันแต่เราก็ได้ชุบต่อด้วยนะทางฝั่งของแฟด
อืม
เป็นหก elim ฟรีๆนะตรงนี้ได้มาเร็ว
แต่มีทีมจบสิบเอ็ดไปแล้ว
ใช่
จังหวะที่ไหลๆเมื่อกี้
อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมอะไรด้วยนะที่จบไป
โอเคเค โอ จี ยังอยู่
อ่าใช่
แต่ เค โอ จี อ้าวโอเคยังอยู่สอง
อ่าโอเคเห็นในกล้องสองสามอีกคนหนึ่งสี่โอ่เคครบนะครับผม
สามสี <laughs> คือในคิวฟีดก็ไม่เห็นขึ้นหรอกแต่ว่าเอาเอาชัวร์ไว้ก่อน
ใช่ใช่บางทีมันมีบางจังหวะที่มันไม่ขึ้น kill feed เนาะ
ครับ
ต้องต้องดูให้ชัวร์นะ
บางทีมันไหลเร็วเกินไปฮะ
อ่ะทางฝั่งของเฮฟวี่อ่ะดูวงก่อนแล้วกันนะครับโอ้โห มาอย่างนี้ฮะ ข้างหน้าไหลไปชนเดวานะเดวาใกล้ๆก็มีเฮฟวี่ด้วยแต่ว่า เอ็ม ดี เอช กำลังจะวิ่งมาเสียบตรงนี้ฮะ ข้างล่างนี่ โอ้โหหลายตี้เลยนะฮะน่าแล้ว Expand กำลังเหมือนว่าจะปะทะกับน่าจะเป็นฟารางใช่ไหมฮะแต่ฟารางเอียงไป
ครับ
เอ็ม ดี เอช แล้วนะ ตอนนี้ First Raider กำลังโยกลงมาล่างแล้วก็มีเซมนายที่ยังไม่พร้อมเข้าวงด้วยนะฮะ
เค โอ จี เข้าสวยครับเข้าวงตรงนี้สวยอยู่ไม่เจอใครเลยครับอยู่ที่หาจุดพักวงให้ได้ครับ
จริง อืม
วี จี เอ็ม ตอนนี้น่าจะกุมขมับสุดแล้วครับ จบเร็วคะแนนก็น้อยครับ แฟดก็ยังอยู่ เอ็ม ดี เอส ก็ยังอยู่ เฟิร์สไรเดอร์ก็ยังอยู่ครับ
เคาะไกลมาฮะมียิงอยู่ตรงนู้นครับ Exact ฮะดึงเนปจูนมาก่อนครับผมโดยน้องคลายที่เก็บสเปซไปได้ฮะ เอาละครับ
เป็นฝั่งของ เอ็ม ดี เอส ที่ได้เปรียบกว่าเพราะอยู่ในวงแล้วนะครับ
โอ้แต่ทูแบดโดนเจ็บเหมือนกันนะตรงนี้ เอ็ม ดี เอชนั่นเองอุ้ย
โอ้ย เจ็บครับ เอ็ม ดี เอส แต่ว่าปล่อยให้เขาฝืนเข้ามาได้แบบนี้ลำบากเลยครับฝั่งของ เอ็ม
ใช่ฮะ
ดี เอส วงยังไม่บีบด้วยฝรั่งเลือก timing ในการเข้าวงได้ค่อนข้างโอเคครับ ที่เหลือก็คือแค่ผ่าไฟนี้ไปให้ได้ครับ
นี่ เนตนำมาครับผมแต่ว่าเขามีวอลนะฮะต้องระวังหน่อยฮะทางฝั่งนี้มี เป็นทางฝั่งของเจมบาวครับ
ครับ
รออยู่ฮะ
เปิด skill รอครับทางด้านของยูเค
เอาไหมเอาป่ะ
โอ้ย
อุ้ย
นี่ถ้าไม่มี skill ก็ไปนานแล้ว
โดนเจ็บ อุ้ยเกือบไปเหมือนกัน <laughs> ไล่ดุมากเลยทางฝั่งของ เอ็ม ดี เอส นะอยากได้เอเลมเพิ่มครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำคะแนนเพิ่มได้ในรอบนี้ชาร์จมาแบบนี้ยิงกันอยู่ติดโคโนเข้ามาชาร์จข้างในวงเตรียมตัวดวลกันอยู่ครับผมแล้วเป็นทางฝั่งทูแบที่ร่วงไปก่อนเจมบาวเก็บนิวเคไปได้เหมือนกันสวนกันมาอีกครั้งหนึ่งเอาไงต่อดีแล้วเลดมาจากไหนอะเนโร
เอ้า เนต ปาระเบิดมาใส่ให้ครับแล้วกลายเป็นว่าฝั่งของฟารังเหลือคนเดียวแบบเน้นๆเลย
โอ้โห อ้าว
ฟารังจบสิบครับ เอ็ม ดี เอส ไปต่อที่สี่ อีลิมแล้วกลับมาครบสี่คนครับ
โอ้โหเนตจากเนโรครับผมได้มาสองเมื่อกี้ โอ้โห
ปาระเบิดเข้ามาครับจังหวะที่เนโรปลดอาวุธพอดีด้วยครับก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ
ใช่ฮะนัวมากเลยนะเมื่อกี้จังหวะเหมือนมี เอ็ม ดี เอส เข้าสองคนแล้วแบบอยู่ดีๆมีเนตตามหลังมาด้วยเหมือนล่อให้นะ
ครับ
ทำได้ดีฮะ โอ
นิว้เคก็เสียวๆเมื่อสักครู่ถ้าไม่มีสเปรย์ก็ล่วงไปนานแล้วครับ
ครับผม
ออปชั่นลอยมาขนาดนั้น
ใช่ฮะ เดว่าเล่นแยกบ้านกันสองหลังนะฮะคุมพื้นที่อยู่แล้วก็ใกล้ๆ เค โอ จี ที่มี Exit ด้วยนะที่น่าจะเหลือคนเดียวนะฮะ มาดูแต้มกันหน่อยครับตอนนี้ First Raider มีเจ็ดนะฮะ Fat มีหก เอ็ม ดี เอส สี่ Exit สามครับ วี จี เอ็ม ออกไปแล้วแต่มีหนึ่งแต้มนะ เค โอ จี มีหนึ่งแต้มอยู่ครบ Anxiety กับฟารางมีหนึ่งแต้มและออกไปแล้วเช่นกันและที่เหลือไม่มีแต้มนะครับผม
เฟอร์ไรเดอร์เจ็ดครับ ทีมแฟดแกก็เร่งตัวเองขึ้นมาเหมือนกันพอรู้สึกว่าโดนจี้ครับ
อืม เกมสุดท้ายแล้วด้วยนะต้องใส่เต็มทุกทุกทีมอะเนาะตอนนี้
อืม เป็น วี จี เอ็ม ที่พลาดไปครับเจอเฟอร์ไรเดอร์เล่นแบบนั้นนี่สู้ไม่ได้ครับ ความมั่นใจของเฟอร์ไรเดอร์ก็มีมากกว่า วี จี เอ็ม เต็มๆด้วยครับวันนี้
ครับผม
เขาก็จะมีความรู้สึกแบบอยากปิดวันให้มันดีที่สุดเหมือนกัน
อืม
หมดแล้วพรุ่งนี้เจ็ดโดด เมื่อวานทำอะไรกันเนี่ย
นั่นสิฮะ
คือถ้าเมื่อวานได้โดดครบเนี่ยวันนี้มันก็จะเบาลงแต่ว่า
อืม
อย่างนี้ดีแล้วฮะ
ผมว่าวันนี้ก็มันนัวกันดีนะเออ
มัน มันแบบนี้แหละกำไรท่านผู้ชมแล้วพรุ่งนี้ก็จะกำไรขึ้นไปอีก
โอ้ แต่ข้างนอกผมว่าน่าจะได้นัวกันอยู่นะแจมแจมได้นะ เค โอ จี อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับตอนนี้
ครับ
เฟิร์สเรเดอร์เองก็เหมือนขยับเลือกที่มาดีเหมือนกันนะเพราะเขาอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะดีเลยฮะแต่ว่า
อืม
เซมนายฮะมุด อยู่แถวนี้ฮะรอฮะ
ครับ
อ่ะเตรียมตัวดูการเคลื่อนที่หลังจากวงนี้ไปว่าจะเป็นยังไงฮะที่แน่ๆน่าจะต้องมีชนกันฝั่งขวาเนี่ยเห็นเต็มๆเลยนะครับว่าเพียบนะอู้แล้วตรงนี้ฮะเรนนะ
อืม
ไปยิงใครมาเหมือนจะเป็นอ่าไม่แน่ใจผมดูไม่ทันเหมือนกันนะคิวฟีดหายไปเร็วมาก
ครับ
นะ
ยิงตัดไปหนึ่งคนตรงนั้นครับ
แต่ได้แต้มมาแหละว่าง่ายๆนะตอนนี้เอาแต้มมาได้ฮะ
ทีมแฟดก็มุ่งมั่นครับตานี้ เราจะไปที่ airdrop ก่อนเลยครับ
เอาละครับ ขยับสวยอยู่เหมือนกันนะฮะมุมนี้ค่อนข้างจะเคลียร์ฮะมีเนินช่วยเล่นเป็นกำบังให้ได้ฮะต้นไม้หนึ่งต้นสองต้นพอประมาณนะฮะ เอ็กแซกอยู่ด้านหน้าเอาผู้ใดไปยิงมาเป็นทางฝั่งของ เค โอ จี หรือเปล่าเมื่อกี้แล้วมีชินฮะยิง เอ็กแซกอยู่ฮะ
โอ้
ต้องรอดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ย บัฟฟาโล
เฮ้ย มาไง
โอ้โหแล้วเอ็กลอยขโมยครับ เอ็กลอยขโมยออสการ์ไป้ตรงนี้
โอ
แล้วชินไปยิงทางด้านเอ็กแซกมาแต่ว่าตอนนี้ เค โอ จี ขยับเข้าไปตรงกลางได้ก็จริงแต่ไม่รู้จำนวนคนเหลือเท่าไหร่แต่มีตู้กดปืนครับน่าจะกลับมาได้
ใช่ฮะแต่เมื่อกี้หวาดเสียวมากฮะบัฟฟาโลฮะแกยิงมา โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วฮะ
กระสุนนี้ไล่มาเป็นเส้นเลยครับ
อ่ะเนโรครับเก็บได้ฮะนี่ฮะทางฝั่งของเซมนายโดนอีกแล้วฮะ
โอ้ เซมนายนี่กลายเป็นเสือสงบไปเลยครับวันนี้
จริงวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีออกลูกออกลายเท่าไหร่นะครับผม ดูเฮฟวี่มั่งฮะได้สองเอเลมมาแล้วโดนนี่ฮะระเบิดอัดหลังไว้ทีนึงฮะ
โอ้โหแล้วเฮฟวี่รับการมาเยือนของเดว่าครับ
โอ้โหเดว่าซ้ำแล้ว เอ็ม ดี เอส ด้วยเหมือนกันโอ้โหหลายตี้มากตรงนี้จุดปะทะใหญ่ยิงกันอยู่ครับผมเซโนพีฮะ
พยายามจะเล่นในวงสเปรย์ของตัวเองนะครับตัวของเซโนพีแต่แบบนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดที่ตัวเองขยับไปข้างหน้าไม่ได้ในขณะที่ เอ็ม ดี เอส นี่เขาทิ้งวงสเปรย์แล้วขึ้นไปเล่นกับตัวของเซมนายเลยครับ
ครับผม
เราเล่นกันอยู่เป่าทางด้านเซมนายหายไปหนึ่งเซมนายก็สวนกลับมาเหมือนกันครับยิงมาระเบิดต่ออีกหนึ่งทีครับตัวของทางด้าน เป็นเดว่านะครับระเบิดใส่เฮฟวี่แล้วทางด้านเซมนายชุบกลับมาได้หมดก็จริงแต่ อี เอ็กซ์ พี ยิงฟรีอยู่ครับเซมนาย เอ็ม ดี เอส ต่อให้ใครรอดก็โดน อี เอ็กซ์ พี เก็บฮะแบบนี้
ใช่ฮะโอ้โหแล้วนี่ฮะ เอ็ม ดี เอช ออกอันดับเก้าเลยนะครับ
กับ
ไปครับ
กลายเป็นมาแผ่วในช่วงหลังๆเหมือนกันนะฮะ
อืมใช่ฮะ
เอ้าแล้วไปโดนยิง
เอ้าจากไหนฮะ
ดีเอ็กเซลเจอราชาช็อตเข้ามาครับตรงนี้
โอ
ดีเอ็กเซลล่วงล้งไปทั้งๆที่จริงๆตัวเองควรจะกินนิ่มนะครับโอเคชุบกลับมาได้ทางด้านของแบมไปปาระเบิดใส่มินาวมาในคิวฟีดแล้วทูฟาสบอ้กสะบัดละ
โอ ย โอ้ยแล้วยิงคืน
สะบัดอีกหนึ่งทียิงยิงต่ออีกหนึ่งลอกแล้วตรงนี้ครับเสียทนายวอลไปแล้วเซโนพีวนกลับมาที่เดิมเด็กเซลที่ฟื้นขึ้นมาซันทนายเซโนพีหายไปเฮฟวี่จบอันดับแปดไปก่อนเอพีจะเข้าไปเคลียร์ทางด้านของเซมไนตรงนี้ครับดิวบีเล่นในบริเวณกองไฟก็โดนเคลีย้ร์ไปทูฟาสปา
อุ้ยแล้วออกเลย โอ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยัดหน้าจบไปเป็นอันดับที่เจ็ดครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี้ราชาได้ยิงฮะแล้วดึงขึ้นมาสวนได้แต่ว่าเขายิงแล้วออกไปเลยฮะคุ้มกว่าครับ
ครับ ยังไงก็อย่างที่บอกครับต่อให้ใครรอดออกมาก็เจอ อี พี ที่ดักและ เค โอ จีจบหกไป
อ่าเยที่จบอันดับหกครับผม
เป็นเบโอปาระเบิดน่าจะเหลือคนสุดท้ายเมื่อสักครู่ เค โอจี
ใช่ฮะเมื่อกี้คือน่าจะเสียเนาะจากจังหวะโดนไล่เคาะตามหลังมานะครับแต่ก็
อืม แล้วแบบนี้ก็ไม่น่าจะแซง เอ พี ได้แล้วนะพี่ไม้
แต่ก็โอเคนะก็ยังมีอันดับคะแนนเป็นตัวช่วยให้ซีเคียวหน่อยในรอบนี้นะครับ
ครับ เพราะไงเราก็เอาหกทีมนะขอแค่ติดหนึ่งในหกก็พอ
อืม แล้วก็น่าจะมีคนออกเร็วกว่าเราไปแล้วด้วยหลายหลายทีมเหมือนกันนะครับผมดู Expand นะโอ้โหรอบนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าตันอยู่ตรงนี้นี่จะไหวหรือเปล่าฮะ ต้องรอดูครับบลัดดี้ฮะมองมาอุ้ยเห็นอยู่ครับผมแล้วยิงเคาะแลกกับเรนไปครับผม ได้สวยครับครอบบ้าซ้ำไปนะตรงนี้ Excel ครับมองไกลๆฮะ เก็บศพพยายามจะเนียนเคาะให้ครับแต่ว่าเขาเห็นเร็วเหมือนกันนะฮะ ขออัดมาแลกกันมาแล้วนี่ฮะชินพยายามจะเจาะเข้าไปเอาอยู่แล้วโดเอายังไงโครโนไปหัวแตกเองฮะ
เอา
โอ้โหเดว่าออกอันดับสี่เลยฮะ
แต่ไม่รอดอยู่ดีเมื่อสักครู่สวนมาได้น่าประทับใจนะครับเป็นตัวของชินที่จะเข้าไปกลางโคโน่แต่ว่าปากกระบอกปืนเขาอยู่ในโคโน่ครับมันก็เลยกันอะไรไม่ได้เมื่อสักครู่แกคุมลึกเกินไปแล้วเป็นทางด้านของทีมแฟดที่ยิงใส่ทางด้านของ
อืม ใช่ฮะ
อี เอฟ พี อยู่ แล้วเฟิร์สไรเดอร์เอาอีกแล้ว
นั่นสิฮะ
เฟิร์สไรเดอร์อ้อมเข้าวงอีกแล้วครับเฟิร์สไรเดอร์อ้อมเข้าอีกแล้วครับลายมูฟตรงนี้
โอ้โห นี่ฮะโอ้ผมอยากเห็นมากว่าเขาทำยังไงฮะในหลายๆครั้งฮะขอดูแบบเมื่อกี้เยอะๆหน่อยฮะ
เขาจะอ้อมมาเข้าทางซ้ายตรงนี้ครับ
อ่าใช่ฮะคือปล่อยเขายิงกันไปเนาะ
อืม
โอ้ แล้ว
นี่ครับมาแล้วฮะ
อ้อมมาตั้งหลักอยู่ครับแต่เอ๊ะ X ลอยเหมือนจะรู้ตัวใช่น่าจะเห็นครับเลยเช็คครับ
เห็น แต่เห็นไปแล้วยังไงครับในเมื่อก็ต้องยิงทีมแฟนก่อนอยู่ดีเข้าแล้วครับเหมือนเดิมฮะ
น่า แต่ต้องคอเพื่อนอยู่ดีฮะว่าเอ้ยระวังหลังนะตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะ
เออ สามมุมครับตอนนี้
เอายังไงฮะ แฟดครับ เดินดันขึ้นมาโดยชินนะครับแต่ว่าข้างบนเขาคุมแน่นฮะต้องแบ่งฝั่งเล่น สองสองไหมฮะเพื่อรับมือสองตี้ต้องดูการตัดสินใจของ Expand ดีๆครับผมแล้วยิงทางฝั่งของบัดดี้กับเบโอฮะลงไปสองใช่ฮะ
มาแล้ว เอ็มเจ็ดเก้า ระเบิดล่วงลงไปแล้วย้อยย้อยต่ออีกหนึ่งเจเอาตรงนี้คิวไปก่อนแล้วทีมแฟดโดนเคลียร์ไวแบบนี้แต่ในจังหวะที่เคลียร์ทูฟาสทูฟาสยิงตัวเองครับจังหวะนี้
เอ้ย อ้าว เอ้ย โอ้โห
คือไอวอลมันกลางขึ้นมาพอดีแล้วเฟอร์ไรเดอร์บอกจังหวะนี้แหละฉันต้องแย่งชิงฉันต้องแย่งชิงและเคลียร์ไอวอลไปหมดครับทางด้านเฟอร์ไรเดอร์โอเคตอนนี้นี่พื้นที่เฟอร์ไรเดอร์ไม่ได้ดีกว่า
what แปดออก
อี เอฟ พี ครับแต่สิ่งที่ดีกว่าน่าจะเป็นในเรื่องจังหวะแต่ว่าทูฟาสฟื้นขึ้นมาแล้ว เอ็ม เจ็ดเก้าระเบิดใส่ตรงนี้ซาซ่ากับฝั่งอีกหนึ่งคนล่วงลงไปเป็นดาร์คโคครับ
โอ้ย แล้วชาร์จเลย Expand ชาร์จอย่างนี้ฮะลอสซี่จะไหวหรือเปล่าเหมือนจะไม่ไหวนะอยู่ในโครโนอยู่ตอนนี้จังหวะนี้ยังไงวิ่งเข้าชาร์จมาเปิดวอลอาจจะยัดเข้าไปแต่เหมือนจะไม่ไหวฮะโอ้โห
เอาเขามีสเปรย์แล้วครับคราวนี้จะยัด เอ็ม เจ็ดเก้า เข้าไปไม่ได้เฮ้ยแล้วเฟอร์ไรเดอร์ชุบหมด
เฮ้ย
เฟอร์ไรเดอร์ชุบหมดครับแต่ว่าเล่นกันอยู่ในวงตรงนั้นไม่ได้ครับมีทางด้านออปชั่นเสริมเข้ามาจากนี่แหละครับ อี เอ็กซ์พี
โอ
ทูฟ้าที่อยู่หลังสุดเพื่อยัดออปชั่นให้เพื่อนและ
้
เอ็ม เจ็ดเก้า คือตัวเปลี่ยนแปลงเกมนี้ครับ
โอ้แต่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะจังหวะวอลขึ้นเมื่อกี้นี้
จริง